สวัสดีครับ อิสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้อยู่ในสวนก็ จะมาทำแคลเซียมโบรอน ไว้ใส่ในสวนนี่ล่ะก็พอดี ที่ซื้อมาก็เบิดพอดี ที่นี่ซื้อมาก็ซื้อมาเป็นสำเร็จรูปเป็นสำเร็จรูปคือ เป็นน้ำ อันนั้นไปสั่งซื้อมาแล้วก็ พอดีก็เบิด ตกอยู่ประมาณ ลิตรหนึ่งก็หลายร้อยบาทที่ซื้อมาใส่อยู่นี่ ทีนี้ก็เลยว่า เฮาสิลดต้นทุนการผลิตหรือว่าจะลด ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลง โดยที่ซื้อ วัตถุดิบ มาผสมเอง มาทำเองเพื่อ ลดค่าใช้จ่าย ลงไปสิได้บ่มันก็เลย ได้สั่ง ซื้อมา ชุดหนึ่ง ก็มี อยู่5ตัวนำกันที่ซื้อมาเนี่ย เป็น แคลเซียมโบรอนพื้นฐานสูตรพื้นฐานทั่วไปวันต่อไป ก็บ่มี หยังหลายก็มี อยู่ วัตถุดิบก็มี แคลเซียมไนเตรต หรือว่าปุ๋ยที่ เกษตรกร ก็ น่าจะรู้จักกันดีแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่รู้จักชื่อ คือแคลเซียมไนเตรตก็คือปุ๋ยสูตร1500นั่นเอง600กรัม600กรัม แล้วก็ แมกนีเซียมไนเตรต แมกนีเซียมไนเตรต500กรัม โบรอน200กรัม น้ำตาลทางด่วน50กรัม บางท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำตาลทางด่วนมันคือหยัง น้ำตาลทางด่วนก็คือน้ำตาล โมเลกุลเดียว มันจะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว ซึ่ง เมื่อละลายน้ำเอาไปฉีดพ่น ให้พืชแล้วพืชสามารถนำไป ใช้ได้ทันทีโดยที่บ่ต้องสังเคราะห์แสงมันไป ซึ่งก็ น้ำตาลทางด่วนนี่ก็คือน้ำตาลกลูโคส น้ำตาลเด็กโตส พวกนี้ล่ะ เป็นโมเลกุลเดียวบ่แม่นโมเลกุลซ้อนคือจั่งน้ำตาลทั่วไป บางคนอาจจะถามว่าใช้น้ำตาล ทั่วไปในท้องตลาดได้บ่ ขอตอบว่า บ่ได้เพราะว่าน้ำตาลในท้องตลาดทั่วไปน้ำตาล หรือว่ากากน้ำตาลนั่นจะเป็น น้ำตาลโมเลกุลเชิงซ้อน ซึ่ง โมเลกุลมันใหญ่ แล้วก็เมื่อเอาไปฉีดพ่นในพืชแล้วก็ ปากใบพืชบ่สามารถสิดูดซับแล้วก็นำไปใช้ได้เลยทันที นั่นไป อันนี้เป็น ซึ่งน้ำตาลทางด่วนหรือว่าน้ำตาลโมเลกุลเดียวนี่ก็ มีอยู่ใน พืชบางชนิด หรือว่ามีหลายที่สุดก็คือ พวกน้ำผึ้ง แต่ว่าน้ำผึ้ง สิมีราคาแพงนั่นนะเบ เลย ใส่น้ำตาลจากพืชก็น่าจะมี โมเลกุลเดียวก็น่าจะมีจาก อ้อย อ้อยคั้นน้ำ ที่เขาเฮาใส่ดื่ม ที่เขาคั้นน้ำขาย เป็น น้ำอ้อย สด ที่ว่า ได้จากอ้อย ที่ มีโมเลกุลเดียวมันต่อไป บ่แม่นโมเลกุลเชิงซ้อนถ้าอ้อยที่ว่าเพิ่นเอาไปเข้าโรงงานนั่นคืออ้อยมันเป็น อ้อย โมเลกุลเชิงซ้อนโมเลกุลซ้อนอาจจะมี 3-4 โมเลกุลมันได้ไป บนโมเลกุลเดียว แล้วก็ตัวที่5ก็เป็นจุลธาตุคีเลตรวม จุลธาตุคีเลตรวมคือหยังวันนี้ถามจุลธาตุคีเลตรวมก็สิมีแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตต่อการออกดอกออกผลของพืช อาจจะ แต่ว่า มีหลายมีหน่อยก็อยู่ที่ส่วนผสมของแต่ละ ยี่ห้อแต่ละตาสิผสมเข้าไป ก็สิมีพวกสังกะสี กำมะถันทองแดง พวกนี้ล่ะที่ว่าพืชจะนำไปใช้ได้ทันทีก็ มีอยู่หลายชนิดบางอย่างก็สิผสม 5-6 ชนิดเข้าไป8ชนิด9ชนิด10ชนิด หรือว่าหลายชนิดก็นั่นมันได้ไปมาผสมเป็นอัตราส่วนอยู่ในนี้ใส่50กรัม วิธีการทำก็บ่ยาก แต่ว่าพืชแต่ละช่วงอายุแต่ละการเจริญเติบโต ก็ต้องการธาตุอาหารบ่คือกัน นอกจากว่าเฮาใส่ปุ๋ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็คือหมายความว่า NPK ปุ๋ยพืช NPK ซึ่ง ก็มี N ก็ไนโตรเจน P ก็ฟอสฟอรัส K ก็โพแทสเซียม ได้ไหม ใส่ประจำอยู่แล้วในสวนก็ได้คือบักซีดานี่ก็ได้ เดือนละเทื่อใส่เทื่อละหน่อยบ่ให้ได้ให้หลาย บัดนี้พอเราใส่ธาตุอาหารหลักเข้าไปแล้วนี่พืชเขาก็ต้องการธาตุอาหารรอง คือกันกับคนนี่แหละ กินเข้าไปแล้วก็มีกับ กินเนื้อกินปลา กินผัก ต่างๆกินผลไม้ กินของหวานกิน กล้วยกินหยังเพื่อไปเสริมแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ เข้าไปอีกอันต่อไปอันนี้พืชก็คือกัน นี่เป็นธาตุอาหารรองของเขา ซึ่งก็จำเป็นต่อเขา อย่างหน้าหนาวจั่งซี้ก็ เขาต้องการธาตุสังกะสี ธาตุสังกะสี เพื่อมาต้านทาน ความหนาวเย็นความแห้งแล้ง นั่นไปเป็นส่วนสำคัญ วิธีทำก็บ่ยาก อัตราส่วนก็ใส่ น้ำ10 ลิตร คือสต็อกน้ำอยู่ที่นี่10 ลิตร วัตถุดิบที่เห็นอยู่นี่ใส่ น้ำ10 ลิตร ผสมกับน้ำ10 ลิตรมันเถอะ เมื่อเอาส่วนผสมต่างๆเท ร่วมกันผสมอยู่ในนี่เรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ ก็ได้แคลเซียมโบรอนนี่10 ลิตรมันจะไป ถ้าไปซื้อ เขา ไปซื้อมา สำเร็จรูปมาแล้วก็สิตกอยู่ลิตรละประมาณ หลายร้อยบาท นี่พอสั่งของพวกนี้มา เฮามาเฮ็ดเอง เก็บไว้ใช้เองสิเก็บไว้ใช้อยู่จนกว่าจะเบิดประมาณ ปีนึงก็น่าจะพอใช้อยู่นะไป10 ลิตรนี่ ในสวนนี่ ก็ฉีดต้นไม้ได้ทุกชนิด ไป เพราะว่าก็สิใช้อยู่ประมาณ15 มื้อฉีดพ่นเทื่อนึง จังหน้าหนาวจั่งซี้ก็สิฉีดพ่นเขา เพราะว่าถ้ามี จุลธาตุคีเลตรวมนี่ก็สิมีธาตุสังกะสีรวมอยู่นำ เพราะว่าธาตุสังกะสีนี่ก็สิ ต้านทานฉีดพืชได้รับเข้าไปแล้วก็สิต้านทานความหนาวเย็น ความแห้งแล้ง มันจะไป ทำให้ใบเขียว ต่อไป ก็ เมื่อ ผสมส่วนผสมทั้งเบิดเข้ากันแล้วก็ คน ให้ส่วน ผสมต่างๆ ละลายให้ดีให้เบิดแล้วก็ บรรจุใส่ในขวดหรือภาชนะปิดฝาให้ดีเก็บไว้ในที่ร่มมันนะไป เก็บไว้ในที่ร่ม เวลาใส่ก็ อัตราส่วนก็อยู่ประมาณ20 ถึง 30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ก็ประมาณ2 ถึง 3 ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรมันจะไป ฉีดพ่น การฉีดพ่นก็ ฉีดตอนยามมื้อเช้าๆมันไปเช้าๆดึกๆประมาณตี 5เมื่อก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมันไป ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วปากใบของพืชเขาก็จะปิด พยายามเน้นฉีดว่าใต้ใบเพราะว่า พืช จะได้นำไป ปากใบ ได้นำไปใช้ ถ้าเกิดว่าฉีดไป ส่วนอื่นหรือว่าปากใบของพืชปิดแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ ปากใบเขาปิดเขาก็สิบ่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ว่าซั่นเถาะ สมควรสิฉีดก่อนที่ว่าปากใบพืชจะปิดก็คือหมายความว่า ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอันต่อไป การฉีดฮอร์โมนเนี่ย สิได้อยู่ประมาณนี้ถ้าไปซื้อสั่งซื้อมาก็สิลิตรนึงก็ตกโอ้หลายร้อยบาทอยู่เนี่ย หลายร้อยบาท ต่อ1 ลิตร เมื่อ ความคุ้มค่าก็หมายความว่าถ้าเรามาผสมเองสิเก็บได้10 ลิตรนี่ก็ ตกลิตรนึงอยู่ประมาณ20กว่าบาท20 กว่าบาทประมาณ25 บาท ต่อ1 ลิตร ก็ใช้ได้อยู่เป็นปีมันต่อไปเนี่ย ใช้ได้อยู่เป็นปี พอในสวนนี่ก็จะฉีดทุก15 มื้อ ให้เขาเพิ่มความแข็งแรง เอาหน่วยเอาผล นอกจากให้ปุ๋ยทุกเดือนอยู่แล้ว ธาตุอาหารหลักของเขาก็คือหมายความว่าให้ปุ๋ย NPK พวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ให้ทุกเดือนอยู่แล้วแต่ว่าให้เทื่อละหน่อยคือบ่ได้ให้หลายมันเถาะ ให้น้อยแต่บ่อยครั้งสินะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ